สวัสดีค่ะพี่น้องพบพอกับทีมงานสตรีเหล็กอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้
สตีเหล็กสตีเหล็ก
ลุย มื้อนี้วันพาหาซื้อๆเด้อบ่ต้องบริโภค
อุ้ยบ่ให้กินกินหยังล่ะ ถ้าว่าจะขามันใส่
กิน ปน เอาแซวเหรียญไปซะแหละมันเป็นไปบ่ได้ดอกของกินของอยากเนาะหาไปก็ต้องเฮ็ดกิน
เดี๋ยวก็สิว่า
เออ
วันพระหลวงพ่อห้ามกินห้ามฉัน
เออ เออ ไปลุยมื้อนี้มันหมาน มื้อนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยายจากยายสาวบ่ได้มา
ยายจักยายสาวบ่ได้มาเจ็ดกับโซเฟอร์
บ่มาเขากำลังเขียดให้คอย
ลุย <laughs> เห็นเพิ่นได้เขียดได้กบ สะเจยกำลังกินเขาวอยู่ก็เลยฝ่าวแลนลงมามาหามาเขี่ยพอเลยค่ะพี่น้องลงเลยหมานเลยมาเบิ่งมาหลุนกันเลย เบิ่งที่ละห้อยเพิ่นเหลนเพิ่นเตือ นี่หูกับปูหรือเปล่าแต่นี่เกี่ยวถือขวกเลยนี่ เบิ่งตัวสีใหญ่บ่เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขากล่องก่อนมื้อนี้ตากล่องบ่ได้มานำ เอาเด้อบัดนี้ ลาดเด้อพี่น้องคันเต้นออก อุ้ย อุ้ยอีพ่ออีแม่ ไง อุ้ย อี ว้าวโอ้ตีโอ้โอ้โกบอกเกียรติทั้งพี่ นี่ อุ้ย อุ้ย ทั้งพี่อีหยังดอกทั้งพี่เต้นอยู่ในหูนี่ จังหูกบหูหูเขียดเดี๋ยว อุ้ยโอ้ยเขียดอีโมเดี๋ยวเอาขาปิดไว้กับบังพอง พี่ เดี๋ยวเอาขาปิดไว้อยู่ นี่ ขอโทษขออภัยเด้อขันบ่สุภาพเดี๋ยว โอ้ยไงกบเก่า โอ้เขียดอีโม อะไรว้าย เขียดอีโม นี่เต้นเขาเป้า สม อืมเขาจุดสลบ มันเอ้ย เขียดเขาขาเขียดเขา นี่เบิ่งดิล่ะโอ้ มัน ทั้งกบทั้งเขียด ขอชื่นชมเบิ่งลองลอยอีกเนี่ยเบิ่งอุ้ย นี่ ไปเขียดอีกสองตัว เอาละใส่ถุงมือเพราะท่านอันนี้อยู่ โอ้ย เขียดอีโมนี่ดีดี ดีดีดีแห้งน้ำ แห้งเพื่อจะมาแต่ใช้ดีแต่พี่หอดพูน มองเพิ่นตก ตอนถ่ายบ่เห็นขูบตอนขูบบ่เห็นถ่าย ไห โอ้ สะเจยหาอยู่แจ้พี่ ยายหา ไปนานเรื่อยๆเพราะว่า สะเจยหานำถ่ายคลิปไปนำ คิดว่า ยายหลัก หาไผพ่อ นะนึกว่าแต่ยายหลัก ยายเตี้ยนะ ไห โอ้ย ไงอุลูดเลยนะ
มันแบบปุ๊บปุ๊บสองไปมันคือสีใหญ่แห้งอยู่เนี่ยมันยังส่ง
ให้อยู่ได้ใส่
นี่ดิ
โอ้ยแท้แน่นอน
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึง เบิ่งลักษณะกบไงไงเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าสงสัยเกี่ยวเพิ่นถือบ่เกี่ยว
บอมือ
มือเก้า เปิดเลยยาย เปิดเลยใช่จัดการเลย ของยายสิลุ่นไปนำ ลุ่นไปนำกันพี่น้อง
ผมใหญ่อีดีว่ะ
โอ้ ย โอ้ยใหญ่อีหลีใหญ่คักใหญ่แนวฟ้า เนี่ยคอยกันพี่โอ้ยเขียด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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าสิว่าสั่นว่าสีเด้อขนคิงลุกเลยอีพอขนลุกเลยปู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยายอืม
ปาดวันมือสาย
อุ้ยนอนค่อยค่อยสั่นแหมกบใหญ่ ให้เปิดจะได้สิอีกได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยน้ำลายคอยกระโปง ปาดกบยักษ์กบเฒ่าพี่หกเก้าอีหลีค่ะพี่น้องของแท้แน่นอนบ่ได้จกตา กบไงธรรมศาสตร์กบไงหน้าเอาเลยยายอู้ยข่อยสั่นตากล่องกระสั่น หนึ่งสองสามโจมสองมืออู้ยสองมืออีหลีอู้ยโอ้ยตากล้อง โอ้ยยายเตี่ยหมันสุดยอดเหี่ยวจากเลยปาดสุดยอดโอ้โอ้โอ้ โอ้ยตัวเดียวกินเบิดขอบครัว เอาใส่แล้วยายใส่กระสังปาดกบใหญ่อีหลี โอ้ย
ตัวเดียวก็โลแล้ว
เออตัวเดียวก็โลยังว่าพูด แล้วได้ แล้วได้กบหน่อยก่อนเขียดบัดทีนี้มาพอกบใหญ่อู้ข่อยสั่น มันสิพากระสั่งจะไปได้ด้วยเด้อเด้อเด้อ อุ้ย อุ้ยพอกาย <laughs> อุ้ยใหญ่แห้งหมานคัก อุ้ยเบิ่งแต่ไงเพิ่นเนี่ย เบิ่ง อุ้ยแต่สะอื่นสะอ่อนบ่พี่น้องนี่ลักษณะเขาอยู่
เขียดมันก็พอหลายตัวเลยมันเอาบ่ไหลมันขึ้นถึงถึงเบิด
อันใดเขียดนั่นนะ
อืม มันเต่งขึ้นไปทั้งเทิง
อ้าวมันหมานก็สุผู้สุคนเพิ่นมานำเห็นเพิ่นใดก็ดีใจแหละเพราะคุ้มค่ารถอยู่เพิ่นว่า ค่ารถสองร้อย <laughs> อ่านอีกแล้วยายเตีย มื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศ ทีมงานสตรีเหล็ก แต่ของพักผ่อนน้ำแหน่ แล้วเพิ่นเที่ยวบ่หมานก็เลยว่าพักผ่อนให้กบหมอผู้กบไง อุ้ยอุ้ยเหลืองอุยหุยอยู่แหม่ อุ้ยจังไดจังหมานเอาแท้เปิดยายเปิดคอยรัดไว้อยู่ โอ้ย สิงตา เดี๋ยวดิ ภาพหนึ่งก่อน โอ้ยนี่เลยพี่น้องกบนาธรรมชาติกบเข้าไงเอาหมานอีกแล้วจับเลยยาย หมัดอู้ โอ้ยเหี่ยวแตกจากอันนี้ก็ถือว่าใหญ่เลยนี่บ่แม่นหน่อยๆเลยโอ้คนสิหมานเบิ่งจับสองมือสอง เท้า
เขียนหน่อย
อันเลยทั้งเขียดทั้งกบโอ้สุดยอดเอาไปหมานหมาน เป็นจังไดปลาลา ทำบาบ่ลง ถอยบ่ได้แล้วผู้ใดจะนี่สิไปส่งให้ย่างก็บ่ย่างติ โอ้
ทงเพิ่นบ่มีสายหูอุ้ย
หมานขากหมานเนี่ย โอ
บ่พอ้
ยเบิ่ง โอ้แล้วเก้าจังซี่เก้าเก้าแล้วก็เอานิ้วโจกมือถุงมือก็บ่ใส่เด้อนี่
ถุงมือบ่ถนัด
ปาดสติเหล็กบ่พอมือเหล็กอีกต่างหาก
ถุงถุงมือมันบ่ถนัดแหม
นะ
อืมมันมัน้
โอ ยโลกโลกหญ้าก็ดี
ถนัดได้เขา มันเบิดบ่งอันนี้มัน
โลกโลกเพื่องก็ดี ข้านเก้าไปเลยสะพ่อหมานโกมูโอ้
แต่บ่ได้มันเป็นตาหากะ
อืม
เก้าไปเรื่อยๆ
โอ้ถุงมือก็บ่ใส่ มัวละเทิงถุงมือเทิงเกลียวเทิงอันนี้เซฟบักอย่างเซฟเซฟสงสัยไก่ไก่กบไงไปมั่งนี่
แม่นเนาะ
เมียน บ่แน่ดอกใหญ่นะตัวหนาอีก อืมก็เก่าดีป่านนี้ซะพ่อ อืม
ตอนนั้นมันเป็นตาเก่าไหม มันคุยๆแน่เก่าหา
อืม
มันก็คุยเฮากับเก่าหาแน่
เก้าพวกขันขันงูโคดโคดเขาง่ายกันอันนี้ที่นอก
บ่พอ เออมันบ่พออืม
ปีนทองแปลงงาง
มันบ่พอ
เอาพี่ฉลากพี่พี่เครียดอยู่พี่นี่โลกมองนี้พี่ อืม อืม
บ่ทันดอก
นั่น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  จังสี่ว่าเขียดไปหอดใกล้พอแห้ง เจอกับคุบเด็กคือการถึงกันเท ไล่ขึ้นกันเท เบิ่งใส่เบิ่งเขียดตัวนี้ โอ้ ใหญ่ ต้มสม พูนไปนาที่ละยาย พูน ในโฮมพูนในในสาพูน กบใหญ่
นกปลาหางไงดีนั่นเต็มอยู่
เอาเลยทีมงานสตรีเหล็ก มื้อนี้ปลาลาชิวๆ
ปลาร้าบ่สที่สไตล์มื้อนี้บ่กินมันพระ
<laughs> คักเนาะ ก็หาไปไว้ถ้ากินมื้อหน้า เอาแล้วเอาแล้วสาวหลากหมานแล้ว กบไงนะเฮ้ยจะได้กบหมอบ
ผมไง
โอ้กบไง อุ้ยผาผาเห็นแต่ปากผาหูเลย อุ้ยเห็นขาขาวขาขาวเปิดเลยสาวหลากค่อยๆเปิด อุ้ย นี่มันทุกคนเลยมันทุกคนเลยอุ้ยหลับตาพริ้มเลย อุ้ย อืม อืม อืมลุยจาม อุ้ยหมานอุ้ยโกมีแต่งามๆตรงๆขาขาตรงๆเลยเอาหมานหมาน
แล้ว
อุ้ยเหนียวเต็มถุง ว้าเหนียวเต็มไงเลยค่ะพี่น้อง กบหน้านี้แซ่บที่สุด มันหมานมันหมาน เออหมานกันสุขุนเลย บ่หมานแต่ปลาร้า <laughs> ค่ะพี่น้องง่ายกบเท่ๆเจอนั่น เอาเกลียว เกลียวถึกปากไง มันดีเห็นโตมัน เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขากล่องก่อนมันบ่ค่อยชัดเจน เห็นก่อน เออ โอ้ย เสีย อุ้ยพอตัวใหญ่คือกันบัดนี้อุ้ย พี่ พี่ ไม่อยากเนี่ย อืม พอแต่ทางดากพอแต่ทางดาก อุ้ยเหนียวแตกจาก อุ้ย หมานแล้วเพื่องบ่หลายซ้ำเบิดบดสิหมาน เบิ่งห้อยเขาเถือลง เบิดบดสิหมานเพื่องน้อยๆหนึ่งก็พอ แดดก็แห้ง แต่ดีอยู่ที่มีลม ขาตาน่าสิคุบได้ เขียด นี่ โอ้มาพอทีมงานสายเลาะตาเพลงสายเลาะกับยายอาจสายเลาะ โอ้ยคือมาสวยสายเสมอ สุดยอดเลย
สวยเสมอ
เออถ้าแต่ขายแตงโมอยู่บ่ตา คักเลย ให้เผากบง่ายไว้ให้
เพิ่ง ไปนั่นนั่นไปปก
เทิงอีหยัง
กามันลัก
โอ้แมนอยู่
กามันลักหน่วยกำลังสม
นั่นก็สม
ปล่อยไว้ที่แรกปล่อยไว้บ่เป็นหยังบัดมันหูแล้วมันจิกต้องเอาเฟืองไปปกหน่วยเลยบัดนี้
บ่
ตะกี้ตะกี้บ่ทันเล่นบัดเก็บขายเราสุดหลังมันเหลือมันหู
โอ้ยแมนแหละ อืม
ไปทางแรก เห็นเทื่อละสามสี่หน่วยมัน
สลัด
แต่เก็บโยนให้งัว
สลัดป้านก้าบ่มีแล้ว
ว่าแต่มันผ่านแล้วบ่ผ่าน
อืม ตรงเลยนี่
มื้อเช้าไปปก
ไปไปคุม
มื้อเช้าไปปกเฟืองหมดทุกหน่วยเลย
อืม นะ
ตัวเหลือ
เหลือหลายบองบักแตงโม
เหลือหลายเติบอยู่แต่แต่ใส่บ่ใหญ่ซ้ำรอบแรก
เหลือ อืม บักแตงโมตะเพ่งสุดยอดเลย
แต่หวานแต่หวานคือเก่าความหวาน
บ่คู่กัน แล้วเจอสร้างจ้องตั้งแต่นี่เป็นอาทิตย์บ่ได้บ่ท่านเขากล้าแต่เขิกอยู่ อืม มามาที่นี่มาลุ่นก้มง่ายของสาวเจย นี่เกี่ยวถือดังป๊อกป๊อกดังปุ๊กเลย แม่นบ่ตะเพ่ง
เนียนอยู่นะ
แม่นบ่ แม่นบ่ตาเพ่ง แม่นบ่ตาเพ่งตาเพ่ง ตาเพ่ง แม่นบ่ เจ้าเคาะเบิ่งจะว่าบักแตงสุกบ่
มันคือดัง
อือ
ดังแมงซ่อนสิ
<laughs> ยืนเบากันอยู่
ดังแมงซ่อน
พา เผาง่ายกบบ่ได้แทงหูเมงซ่อนมันดังปุกปุกคือกันถ้าแน่หูเมงซ่อนมันกวงๆเนาะ โอ้ย เนาะ อืม บ่ได้กบได้เขียด เขียดนี่ก็ปล่อยถิ่มไปเต็มๆอยู่ กูประท่านมันเพิดมันนี่ แดดฮ้อนจังว่าแหละ อื้อนี่ตัวหนึ่ง เออแน่นอนคูณ ได้ซ้ำไรเอาซ้ำนั่น ของข่อยเป็นไปอยู่พุ่นหาตาเพ่ง ห่วยคือเปิดเลยลงเลยพอเลย เออ ไปลุ้นของตาเพงค่ะพี่น้อง โอ้หมานเนาะ ขนาดคนมาสวยกัน เออลงเลยกับหมานเลยขนาดมาสาย เจ้านาเพน อุ้ยได้ยินเสียงปั้นว่าบักเต้งโม่สุก อุ้ยเครื่องกับบ่มีพ่อตอดพ่อแตด
มื้อนี้มาสายมื้อนี้มาพอทีมงาน
เพื่องกบมันสอบอยู่เพื่องหน่อย
สาวเจ้ย
อืม โอ
นั่นของแท้
้ สุกบักแตงโม่สุก
เออ
อย่าดีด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 นั่ง
ๆดีดบ่เป็น
วังหนึ่งมันกำลังสม
เจ้าเคยดีดไอ้ ในบักขามบ่ในบักแต่บ่
บ่เคยจะเล่นเลย
เกตเล่นเลย
อืม
โอ้ยปากเขาหันใจ
เห็นไหม เอา เอาละเด้อ
เอาเอาติล่ะ
เอาชัวตัวใหญ่ไหม
ว้า
ยังวะ
ดีอยู่ โอ้
อุ้ย
ยตาเพ่ง
อีหยัง
เอออีหยังกับกบกบบ่อยู่ติเนาะ
ห้อยออกหน่อยๆมันคือออกได้
ห้อยออกไม้ห้อยห้อยออกไม้อยู่
ห่วยเนาะ หูเพิ่นโธ่ ขี้ตาดังหนึ่งเพิ่นก็ออกบ่แม่นมาลงหูปูติ
ออกไม้อยู่ออก
ตาเพ่ง
ออกหวานมือซื่นนี่ล่ะ
คนประหยัด
โอ้ย
อุ้ยเนาะ
ตัว
โอ้ย
ไงของแท้อยู่แต่กบมันบ่แท้
ไงล่ะของแท้แต่กบบ่แท้โอ้ยข่อยก็หลุนน้ำจนมา
มันไปปองมันไปปองไหนนอกวันนี้
อืม แต่เพียงผ้าปืนไงเปล่า อ๋อกูเขียดต่อ อีแตกสวดสวดอยู่ จักเขียดอีจิกจัก เขียดอีหมู อู้เบิ่งติล่ะ เขียดอีหยังเดี๋ยวนี้ อุ้ย โอ้ยเขียดอีจิก โตขึ้น บกิน โอ้นี่เขียดอีโม เขียดอีโมบ่ใหญ่ บูดบ่ ว้าย โอ้ โอ้นั่นเออกู ห่วย โอ้ย ว่าแต่เขาบูด ปุบปับปุบปับ หืมเขียดอีจิกกับบางพอง นั่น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 นี่ เลยว่าสิขึ้นไปกินน้ำค่ะพี่น้องเคลียร์มาหิมหิมเนี่ย หิมหิมฟังห่วย สิขึ้นไปกินน้ำพอเป็นเสียง เสียงไงกบแหละเพราะว่าคันเกี้ยวถือมันสิหูเลยมันสิดังวัววัววัวปุกปุกปุกนี่ ไงบนนู่น นั่น ของแท้ กบไงไงสิดังสิเลย กบไงไงกบ นั่นโอ้ย โอ้ยไง เป็นไงกบ โอ้ เหนียวแตกแล้ว ตัวก็เลยแหละโอ้ยตัวงา โอ้ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ ไงเลิกเตอเพราะว่าดินเหนียว สะจ่อยหิวน้ำแดดสิเป็นลม โอ้ พากันหากันขมุกขมัวอยู่ เศร้าห่มหน่อยๆก็มีแห้ง แต่บ่กินก็อยากเด้ ขึ้นมาแล้วไล่แหลกปลาลา
ไล่เลยเขา
เอิ้นหมู่เขาอยู่วอนวอนวอนบ่มาพูน พูนหมู่เขาเอิ้นหมู่
หมูเขานี่เอิ้นเนี่ย
โอ้
ย่างไก่
โอ้ย โอ้ โอ้
มันนี้หาแม่
โอ้ยขมุกขมัวอยู่พุ่น แสดงว่าบงนั้นคือสิคักแม่ จุ่มกันอยู่บงนั้นเลย จักกบจักเขียดเลยนั่น เนาะ โอ้ เบิ่งให้เบิ่งของปลาหลาก่อนหมู่ ขึ้นมาก่อนหมู่
ปลาร้านั่งจะหง
อืมฮ้อน
อืม
อ้าวเด็กกบอยู่ตัวนี้อุ้ยหาว
กบตัวนึง
ขนาดหาเล่นๆได้นี่
เดี๋ยวกบตัวนึง
หาบ่อันนี้เลยมือนี่
ขอดม
เขาแต่ห่ม เด็กกบตัวหนึ่ง กบไงน่ะป่า
บอ
กบหมอบ
อืม
อืมมันเช้าเจอได้สองตัว ให้ล่ะกบข่อยหายบ่ ห่วย อ้าว
อืมมันไปได้ละติดตัวหนึ่ง
หาย มันออกได้ละติหึ
อืม
อ้าว กบข่อยหายไปใส่ละป่าตัวหนึ่ง เห็นจักโต
เห็นตัวเดียวอะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ตัวเดียวเห็นตัวเดียว
พอได้กบสองโต
สองตัวได้ในน้ำมันไปแล้วมันไปถึงกรุงเทพแล้ว
โอ้ยโกโกโกหายน้ำคู่เด้อยู่บ่
เอออยู่อยู่ตีหนองนะครู
โอ้ยเนาะอุบาทอุบาย จะหายากกระช่างนะ ธรรมดาละ บ่อยู่อีหลี บ่อยู่ หนูตัวนั้น บ่อยู่ หาไปนำทำบุญไปนำ <laughs> โอ้ย
ออกคือกันด้วยนี่เกียร์เกียร์ที่ก็ออกคือกัน
อืม อืม
ก็ปลา
อ้าวขึ้นมาอีกแล้วปลาวอนปลาเตี้ย
ของปลาบอน
เยเตี้ย ให้ให้ให้ของปลาวอน
ของปลาเตี้ยนี่ของปลาบอน เขาอยากหลายๆคนนี้ปลาบอน้ได้หลายอยู่
โอ
เขาเราไปเอางานเดียวบนนั้นนั่นเลยนะ
น่ะ นี่ของยายเตี้ยที่กบยากอู้ย
หาเกียรติก็
หาเขียดก็จะเป็นบ่ได้ไอ้มันคุบบ่ได้
ไปจะคุกก็ได้
อู
แหม่มันไป้จังไหนมา
มันฮ้อนเด้
มันดีดีมันคุบบ่ได้
มันแดด เออ อีพ่ออีแม่ได้กบเพิ่มมาอีก แม่นบ่
เช้าหลักแกไม่ซองโตกู
บ่ ดี กบพอหายอยู่บ่งนั้น
กูเพิ่นออกให้
เดี๋ยวเบิ่งสัตว์อีกเครื่องหนึ่งของป่าวอนเอ้ยเนาะ ยังได้สิโทษแหวะ
เดี๋ยวจะมีเว้ย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไอ้นี่แวะใส่ตู้เย็นไว้เลยได้นี่ แม่นบ่
แม่
อืมจะเจอละครั้งไว้
ทางให้มันจอย
มันจอยว่าขี่มันออกตุ่มตุ่มบ่ต้องแวะขี่
แม่
<laughs> เว้ายามใดวื้อ <laughs> มันบ่หูกิน
กบกับ อันที่กบกับบ่หลอกใส่เลย
อืม
กินน้ำรัก
โอ้เรือปาร์ตี้ยายหลัก
เมาก็แห้งว่า
ตาเพ่งสายรอก็ยายอาจยังหาอยู่พูนเห็นในเสือสีขาว
เฮ้ย เพียง จำใหญ่หาใจเพียงเลยลูกง่ายดอก
ขวดเดียวขวดนึงก็จะนั่งกับวินคือกัน
มื้อนั้นมื้อนั้นขนาดกินในเฮือนเฮือนเฮือนเขาไปเบิดมือแล้วได้ออก
อยากเสือสีแดง
มื้อนั้นออกจากเฮือนแม่เตยแม่ว่ายายว่อนี่ก็ไปเฮือน
นะ โอ้หลักสไป
โอ้
อีปากขอมเฮือนปากขอมเฮือนยายเติมเบิดสองหลังอีก
สองขวดเซ่นั่นแหละมือละซ้ำนั่นแหละกินไรก็ทำบ่ได้
กะว่าบ่ายสามกูสินอนพักเพิ่น
เอิ้นมาอยู่วอนวอนบ่มาเลยเนาะป่าย่างเอวอ่อนเอวหวานล่ะ
มาสู่ขวนมาเอิ่นแขนผูกแขน
ลบกันบางหันที่เพราะว่าไม่ติดต่อมันบ่ได้บ่ได้นะ
มันซื้อนายสุขสันต์อีหยัง
เออ เอามาโทนบ่ ยายหลัก
คนมาหับมาถา
อื
โทรนำเอ้าคือสาแต่มื้อนี้ไปแล้วออกไปแล้วเหรอวะ
ม นี่สองคนนี่สิได้หลายกว่าหมู่กว่ากล่อง
ฝ่าไม่หยังกระหุ่นดิคือเขาบอก
มาพากันหิวน้ำหิวข้าวบ่มามาพี่ก่อน หายของของยายหลักก่อน
มื้อนี้วันพระ
อู้ของยายหลักคือหนักเอาเถอะ
พูดนี่บ่
อู้ยอีพอ โอ้ กบ
ไอ้เบิ้งก็ดีก็ได้ของ
กบใหญ่ล่ะ
ตาลัก
อืม กบใหญ่ที่เขาเจอเปิดตัวแรก นี่ของปาร์ตี้โอ้ปาร์ตี้ได้กบจากโตอู้ยเขียดหาวดวงหาวดวงตุ๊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 โอ้โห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  โอ้ย สุดยอดหมานกันสุผูสุคน
หลาย
บ่หมานแต่ปลาลาครับเจ้าเจย
ฟ้าตัวไหนโลกกลัวได้นั่น
เออ
ของผู้ใดล่ะ
ไปไปเหือนละค่ะ
เอาของเขารักล่ะ
เออ ไปมือหนาพอกันไหม
ของเขารักขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง
ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพอกันไหมคลิปหนามีแต่คนมันหมานพุ่นเอาโทษน้ำล่ะ
สวัสดีค่ะ ปฏิมาไปให้ยายเพียงเลยเด้อมื้อนี้